กดติดตามความรู้ภาษาอังกฤษเอาไว้ชวนลูกพูดคุยในชีวิตประจำวันได้ทั้งช่อง m u m m y s Journey และเพจ u m m y s Journey สอนลูกสองภาษานะคะสวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะแม่ออได้รวบรวม39ประโยคแสดงความรักนะคะเอาไว้พูดกับลูกพูดทุกวันเสริมสร้าง EF ได้ด้วยนะคะเราไปดูกันค่ะว่ามีประโยคอะไรบ้าง Come give m o m m y a hug. Come give m o m m y a hug. Come here, give me a hug. Come here, give me a hug. Give me a hug please. Give me a hug please. มากอดแม่หน่อยคะ่ะ Can I give you a hug? Can I give you a hug? ให้แม่กอดหน่อยได้ไหมคะ Mummy wants a cuddle. Mummy wants a cuddle. แม่อยากให้ลูกมากอดจัง Come give me a cuddle Come give me a c u d d มาให้แม่กอดหน่อยค่ะสำหรับคำว่าฮักกับค d d โดนะคะฮักเนี่ยมันก็จะเป็นการกอดแบบกอดเลยนะก็เป็นคำที่เรารู้จักคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะส่วนคำว่าคั d โดเนี่ยมันจะพูดแล้วมันจะดูน่ารักน่ารักนะคะมันเหมือนเป็นการ กอดคลอเคลียหอมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถใช้ได้ทั้งสองคำเลยนะคะทั้งฮักและคัตโต้นะคะ Do you want a cuddle? Do you want a cuddle? ลูกอยากให้แม่กอดไหมคะคำตอบนะคะ Yes I do. Yes I do. Yes I want a cuddle. Yes I want a cuddle. อยากให้แม่กอดคะ่ะอยากให้แม่กอดครับ c a n m o m m y have a kiss Can mommy have a kiss มาหอมแม่ได้ไหมคะ Give me a kiss please Give me a kiss please มาหอมแม่หน่อยคะ่ะ Can you give me a kiss Can you give me a kiss มาหอมแม่ได้ไหมคะปลอบใจลูก Oh don't cry Oh don't cry โ oh, อ oh ไม่ร้องนะคะ Come here don't cry c m here, don't cry. มาหนี่มาไม่ร้องนะคะ Don't be upset. Don't be upset. อย่าเสียใจไปเลยนะคะ It's okay, mommy's here. It's okay, mommy's here. It's okay, I'm here now. It's okay, I'm here now. ไม่เป็นไรนะคะแม่อยู่นี่แล้ว I know you're sad. I know you're sad. แม่รู้ว่าหนูเศร้า I know it hurts I know it hurts แม่รู้ค่ะว่ามันเจ็บ Let me wipe your tears away Let me wipe your tears away ให้แม่เช็ดน้ำตาให้นะคะ Did you hurt yourself You'll be fine Did you hurt yourself You'll be fine ลูกทำตัวเองเจ็บหรอคะเดี๋ยวก็หายนะคะ Where does it hurt? Where does it hurt? เจ็บตรงไหนคะคำตอบนะคะ Here, here ตรงนี้ค่ะตรงนี้ครับ What's wrong? What's wrong? ลูกเป็นอะไรคะ Tell me what's wrong. Tell me what's wrong. บอกแม่ว่าลูกเป็นอะไร Tell m o m m y what happened. Tell m o m m y what happened. บอกแม่ว่าเกิดอะไรขึ้น Can you tell me what happened? Can you tell me what happened? ลูกบอกแม่ได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น I'm here for you. Tell me what happened. I'm here for you. Tell me what happened. แม่อยู่นี่คะ่ะบอกแม่สิเกิดอะไรขึ้น You will feel better soon. You will feel better soon. เดี๋ยวลูกก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ it will get better soon it will get better soon เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวก็หายนะ it's only a little bruise you will feel better soon it's only a little bruise you will feel better soon เป็นแผลช้ำนิดเดียวเดี๋ยวก็หายนะคะสำหรับคำว่า Better นะคะเราสามารถออกเสียงได้2แบบเลยนะคะแบบอเมริกันนะคะก็จะเป็น better better นะคะเป็นแบบด้วยดอเด็กเนาะแต่ว่าแบบ British นะคะก็จะออกเป็น better better นะคะก็จะเน้นตัว t ชัดๆเลยนะคะสามารถพูดได้ทั้ง2แบบเลยนะคะ Calm down I know you are angry Calm down I know you are angry. ใจเย็นๆน,นะลูกแม่รู้ว่าหนูโกรธ It's okay to feel sad It's okay to feel sad หนูเสียใจได้มันโอเคค่ะ Calm down Calm down ใจเย็นๆน,นะลูก I will be here until you feel better I will be here until you feel better I'll stay here until you feel better I'll stay here until you feel better. แม่จะอยู่ตรงนี้จนกว่าลูกจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ You can hug mommy until you feel better. You can hug mommy until you feel better. ลูกสามารถกอดแม่จนกว่าจะรู้สึกดีขึ้นได้นะคะ I will hug you until you feel better. I will hug you until you feel better. แม่จะกอดลูกจนกว่าลูกจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ I'm here for you. Let me give you a hug. I'm here for you. Let me give you a hug. แม่อยู่ตรงนี้นะคะมาให้แม่กอดไหมคะฝากกดติดตาม Subscribe จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ภาษาอังกฤษดีๆกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ